ตัวด้านจิตใจซึ่งอยู่ภายในร่างกายตัวนี้ ต้องอบรม อบรม ของต้องอบต้องรมนี่เราก็รู้ความหมายวัตถุต่างๆต้องอบรม ของนั้น <coughs> ต้องอบ แล้วก็ของหอมมันก็จะติด สิ่งที่เราอบนั้นมันก็จะติด อบรม ให้มันติดอยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง จิตเราก็เหมือนกันเราก็ต้องอบรมจิต ให้มันหยุดให้มันพัก เราเรียกว่าอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล กุศลก็ความดีหรือความฉลาดทำให้จิตสงบเยือกเย็น ในสิ่งที่จิตเข้าไปเอาของที่ไปอบรมจิตนั่นนะเนี่ย บุคคลเรานี่ถ้าว่าได้อบรมด้วยนะอบรมระบบนิสัย ไปในทางที่สงบในทางที่ดีในทางที่ถูกต้อง เยือกเย็นไม่เดือดร้อนนี่ เราก็ต้องอบรม การอบรมจิตก็ต้องอาศัยความรู้ เข้าไปสู่จิตที่จะอบรมให้เกิดความสงบความเข้าใจที่ถูกต้องได้ สิ่งที่ความรู้เข้าไปอบรมจิตเข้าทางไหน นี่มันมีทางเข้านะ ขณะนี้เข้าทางหูสู่ใจ นี่แท้ทางเข้าก็มาจิต เข้าไปสู่มันมีทางมันมีประตูแล้วมีมีทวาร เราเรียกว่าทวาร ประตูบ้านเราเนี่ย ประตูบ้านประตูเรือนเรามีประตู มีหน้าต่าง นี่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  ไอ้นี่ที่ประตูหน้าต่างนี่เราเรือนเราเนี่ยมีมีประตูบ้านประตูหน้าต่างนี่เป็นการเปรียบเทียบ กับจิต จิตที่มาอยู่ในร่างกายเนี่ย มันก็มีประตูมีทวารของมันอยู่ ประตูของจิตก็คือประตูทางตา เนี่ยแล้วว่าทวารจักขุทวารจักขุกตา ทวารก็ประตู นี่เองเนี่ยเนี่ยนี่นี่เราพูดศัพท์ภาษาที่เราเรียกมันใช้กันว่าทวารทวาร ประตูบ้านประตูเรือนนี่จิตของเราก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านก็เอาของนี้มาเปรียบเทียบ คูห้าสยัง คูห้านี่ก็ภาษาบาลีเขาคูหาคือว่า ถ้ำแล้วแล้วคูหาถ้ำ ถ้ำเราก็รู้เรารู้จักมันอยู่ตามภูเขามีถ้ำในถ้ำนั้นมีภูเขาอยู่ ภูเขามีถ้ำอยู่ มีถ้ำอยู่เป็นที่อยู่ เข้าข้างในในในภูเขาแล้วก็มีช่องมีโพรง ก็มีประตูเข้าในประตูถ้ำมันก็มีอีกนะ ทีนี้ ร่างกายเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ย ก็มีมี มีประตูเข้าอีก มีประตู ทางตา ทางหู ทางจมูก และทางปากก็คือลิ้นนี่ ทางร่างกายส่วนที่กระทบ แล้วก็สู่ ทางธรรมอารมณ์นี่ นี่ว่านี่ ทางเข้าเข้ามานี่ จิตเป็นด้าน นามธรรม นามตัวนี้เรียกว่านามะนามะเรียกว่าภาษาบาลีนามะ นามแปลว่าน้อมแต่ศัพท์นี่นะ คำว่านามนี่แปลว่าน้อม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 นาม ไม่มีรูปไม่มีร่างแต่อาศัย ร่างกายนี่นะ แล้วสังอาศัยร่างกายแล้วอาศัยคูห้าอาศัยถ้ำเป็นที่อยู่ มีมีช่องเข้าช่องออกเข้ามามีช่องนี้ ถ้าปิดประตูซะหมด ประตูตาก็ปิดหูก็ปิดมัน มันมองไม่เห็นเลย มันออกไม่มีที่ออกอ่ะไม่มีประตู เลยเก็บอยู่ข้างในมืดตื้อ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี่ ที่นี่การได้ยินได้ฟังในการเราฟังเข้าทางหูสู่ใจ ฟังในที่นี่ก็เอาความรู้ของผู้ที่เห็นแจ้งเห็นจริง ที่จะสกัดกั้น สกัดกั้นสิ่งที่ว่ามืดบอด หรือความไม่ฉลาดความเขลา เข้าสู่จิต ไม่ให้เข้าทางนั้น อ่าไม่เข้าไม่เข้าทางตาทางหูทางจมูกทางที่ไฟไม่ดีไม่ดีทั้งหลายแหล่นี่ ที่นี่เราฟังรู้ความหมายที่ไม่ให้เข้าสู่จิต ได้ได้อาจารย์กายอาศัยการฟังนี่ฟังแล้วรู้ความหมายไอ้นี่ดีไอ้นี่ชั่วนี่เลว รู้ ที่จะเข้าไปสู่จิต เข้าสู่ทางช่องหูอะไรเนี่ย เข้าสู่ทาง ทางจมูก ทางลิ้น หรือสิ่งที่กระทบทางผิวร่างทางผิวร่างกายนี่เข้าสู่ใจ นี่ก็ต้องเลือกเฟ้นอีกอ่ะ อ่านี่นี่เลือกเฟ้น ที่เลือกเฟ้นได้นี่ก็ต้องมีความรู้ ต้องมีผู้รู้แจ้งหรือเข้าใจเอาหลัก คำสอนของผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงผู้ที่สิ้นกิเลสผู้ผู้เป็นพระอรหันต์ เอาคำที่ท่านตัดไว้ท่านพ้นไปแล้วเห็นแจ้งแล้ว ของที่ท่านตัดไว้ ทิ้งไว้ในเมืองมนุษย์เนี่ยไม่ได้ท่านนิพพานแล้วไม่ได้จะเอาติดตัวไปด้วย ไม่ได้ตามท่านไปท่านก็ทิ้งไว้ในเมืองมนุษย์นี่แหละ ให้มนุษย์ ที่คนที่สนใจ จำเอาไว้สังเกตเอาไว้ จำและสังเกต ให้ติดตัวของผู้ที่จดจำเอาไว้ เมื่อผู้จดจำแล้วก็เอาลองไปปฏิบัติดูตามที่ท่านผู้รู้แจ้งให้จริงที่ว่าปณิพานหรือตายไปแล้วเนี่ยคำสอนของท่านยังอยู่ จำคำนั้นมาฝึกหัด มานึกมาคิดมาพูดมาทำตามที่ผู้รู้แจ้งเห็นจริงได้วางหลักเอาไว้ ทำตามที่ท่านบอกว่าเป็นจริงอย่างนั้นไหม ฝึกจิตต้องฝึกอย่างนี้ที่เรียกว่าเรียกว่าเป็นกุศลนะ และเป็นความดี ต้องนึกคิดอย่างนี้อย่างนี้ จิตของผู้ที่เอา คำสอนของท่านมามานึกมาคิดหรือมาพูดมาทำ ก่อนที่ไม่ได้เคยเอาคำสอนของท่านมามานึกมาคิดมาตึกมาตอง มาใช้วิธีพูดไม่ใช่วิธีทำ เร่าร้อนตัวเองก็เร่าร้อนทำแล้วผู้อื่นอยู่ใกล้เคียงก็เร่าร้อน นี่ เห็นตัวอย่างแบบนั้น ทำให้เกิดความอึดอัดเอื่อมละอา กับการกระทำอย่างนั้นเลยเลิกที่เราเคยทำแบบเราเราร้อนนะเอาของที่ทำได้เยือกเย็นนะ เอามาคิดมาพูดมาทำ ทำด้วยคิดด้วยพูดด้วยทำด้วยเนี่ยเยือกเย็นจริงๆไม่ต้องกระวนกระวาย เห็นคำจริงของผู้ที่ ทิ้งคำสอนเอาไว้แต่ผู้นั้น ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้ว เห็นจริงเห็นจังเห็นชัดเจนโอ้เรานี่ก่อน เราร้อนกระวนกระวายไม่ได้เอาคำสอนของท่านมาปฏิบัตินะ ไม่ได้มาฝึกหัดทางการนึกคิดของตนเอง การพูดของตนเองการกระทำออกมาทางกายของตนเอง เราร้อน พอเอาคำของท่าน มันนึกคิดมาพูดมาทำเออเยือกเย็นนะ เยือกเย็นจริงๆ อ่าตนเองก็เยือกเย็นคนอื่นคนเห็นก็เยือกเย็น นี่ จิตที่ต้องฝึก ต้องเอาคำของผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงนะมาฝึก แล้วก็เยือกเย็นจริงๆเนี่ย นี่ของอยู่ที่มันอยู่ภายในก็เรียกว่าเป็นด้านนามธรรม ในนาม ออกมารู้ของข้างนอกข้างนอกได้ นี่ช่องช่องเข้าของมัน ช่องออกของมัน เข้าทางตาเนี่ย ตาเราเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่นเข้านี่ ลิ้น ดูรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวาน พอเข้าสัมผัสกาย มากระทบถูกต้องทางผิวกายเรา เย็น ร้อน อ่อน แข็ง นี่เข้าทางผิวกายทั้งหมดเลยเข้าทางร่างกายแล้วแต่เราเราอ่านหนังสือพบไปโพธพะ ที่ต้องแปลภาษาไทยว่าสิ่งที่กระทบ ถูกต้องทางกาย เราก็ลองหาจริงมันมากระทบก่อนนะ มากระทบทางผิวกายเลยเนี่ย เย็น ร้อน อ่อน แข็ง จริงไหมเราว่าจริงไหม เออเย็นแล้วจับแล้วเย็นจับน้ำแข็ง ไปเหยียบน้ำแข็ง เย็นนี่นี่ ร้อนเหยียบไฟ จับไฟ ร้อนนี่นี่ เย็นร้อนอ่อน นั่ง บนผ้านวมบน สำลีบนฟูกบนอะไรนิ่ม นั่งสัมผัสกับก้น นิ่ม อ่อนแข็งนอนบนหิน บนกรวดบนทรายแข็งกระดูกกระดิก เย็นร้อนอ่อนแข็ง นี่สัมผัส เรียกว่าโผฏฐัพพะที่มาถูกต้องทางร่างกาย มาสัมผัสรู้ทั่วหมดนี่ในร่างกายนี้สิ่งเหล่านี้แหละ มัน เป็นสื่อไวเร็วมาก แป๊บเดียวทั่วมันรู้รู้จัก ถึงกันหมดแป๊บเดียวเลยนะ อาติอา อ่านี่เราต้องนี่ต้องสังเกต ที่เราสังเกตที่จะดับหรือจะคลายหรือจะปล่อยจะวางต้องมีความรู้ นะ ต้องมีความรู้ ต้องเข้าใจ สิ่งที่มากระทบถูกต้องเราต้องรู้เข้าใจ นี่เดี๋ยวเราเรานักสังเกต นักปฏิบัตินักอบรมจิต ที่มาสิงอยู่ข้างในร่างกายของเราเนี่ย จะเป็นหญิงเป็นชาย เหมือนกันหมด เกิดตระกูลต่ำตระกูลสูงเหมือนกันหมด เกิดประเทศไหนก็แล้วแต่คนนะเหมือนกันหมด ในความรู้สึกอันนี้เหมือนกันหมด อืมฉะนั้นองค์สมมาพุทธเจ้า ท่านจึงรู้แจ้งเห็นจริงท้าทาย ที่ความรู้แจ้งว่ารู้เอง เข้าใจเอง ที่ท่านรู้เองเข้าใจเองก็สร้างเราได้ก็สร้างบารมีนั่นเอง สร้างมามากมาย เป็นเป็นแสนเป็น เป็นกับเป็นกันมาไกลมากมายนักพอจะได้รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่ลี้ลับ ลี้ลับที่มนุษย์ยากที่จะรู้ ทำถึงตั้งหกปีเนี่ยโยมเราคิดดูนานขนาดไหน หกปีนี่ เปลี่ยนท่าทางทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อดข้าวอดอะไร อดหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่ง ทิ้งสมบัติพัสถานทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งญาติพี่น้องหมดทิ้งหมด ออกไปสาะแสวงหาหลีกเล่นในดงในป่าในถ้ำในป่าช้าในที่ไหนแต่ที่ไหน เยอะแยะหมด ตั้งหกปีความที่ได้รู้แจ้งเห็นจริง ผุดโผล่ขึ้นมา รู้ท่านว่าจะรู้แจ้งสิ่งที่รู้แจ้งที่เล็กมันโผล่ผุดขึ้นมาใช่ที่ว่าตรัสรู้เอง รู้ทางต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้รู้รู้ทาง ทางของทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติที่ความดับทุกข์ รู้ของจริงสี่อย่างนี่แหละรู้ทุกข์ นี่ทั้งนี้ทุกข์นะ รู้จริงๆทั้งนี้เหตุเหตุจริงทุกข์ที่ของทุกข์เป็นอย่างนี้นี่นะ ทางดับของทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้นะ ใช่จึงว่าเอกายโนอยังภิกขเวมัคโค บาลีท่านว่าแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางไปนั่นเอง สัต ตานังวิสุทธิยาเพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย ฉันใช้ว่าสัตว์ทั้งหลายแต่เราว่าท่าน ท่านใช้ว่าสัตว์มันสัตตาแปลว่าสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์แล้วเนี่ยทั้งเทวดาทั้งพรหมฉันเรียกสัตว์หมด เจ้าเรียกสัตว์หมดนะสัตว์ตัวนี้แปลว่าคล้องนะมันคล้องอย่างนี้จะคล้องเกี่ยวไว้อยู่แต่ฉันเรียกว่าสัตว์ ไม่ใช่เราโดยมากเราคำว่าสัตว์นี่ เราจะให้สัตว์ยกให้สัตว์เดรัจฉานหมด ไม่เอาว่ามนุษย์อ่ะ อันนี้พระเจ้าท่านศัพท์ของท่านว่าสัตตานังวิสุทธิยาวิสุทธิ์คือความ หมดจดภาษาบาลีครับ ความสะอาดความผ่องใส แล้วว่าคำบริสุทธิ์แล้วว่าบริสุทธิ์ใช้ศัพท์ภาษาไทยนี่คนนี้บริสุทธิ์ วิสุทธิ์วิสุทธิ เราใช้ศัพท์ภาษาบาลีครับ ภาษาไทยเขาเรียกความสะอาดความผ่องใส เรียกว่าวิสุทธิ์เพราะความบริสุทธิ์อะไรนี่นี่นี่ศัพท์ภาษา สัตนาของสัตว์ทั้งหลาย โสกะปริเทวานังสมติกมายะแปลว่า เพื่อความก้าวล่วง ซึ่งความโศก และความน้ำลายรำพันเนี่ย เนี่ย ของสัตว์ทั้งหลายความก้าว ความก้าวล่วงไปก้าวพ้น ความก้าวล่วงพ้นของความโศกเศร้าเสียใจความน้ำลายรำพัน ของที่เราร้องไห้เสียอกเสียใจนะ ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย ของ ทำโดยต่างนี้จะไม่โศกเศร้าไม่เสียใจลำไรนี่แต่ท่านตรัสภาษาบาลีเอาไว้ ทุกขโทมนัสสานังอทังขมายะนี่ภาษาดั้งเดิมเขา เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส อัสดงดับไปดวงอาทิตย์อ่ะ มันตกอ่ะเราที่เราพูดว่าดวงอาทิตย์อัสดงอัสดงคตอ่ะ ดวงอาทิตย์มันตกแล้ว ตกไปมันดับไป ดวงอาทิตย์ตกเราว่าดวงอาทิตย์ตกแล้ววันนี้ตกเรามองไม่เห็นอ่ะ มันบังเขาไปดวงอาทิตย์ตกเราว่าอาทิตย์ตกอัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส ดับไปของทุกข์นะนะถ้าเอาดวงอาทิตย์ตก ดวงอาทิตย์มันดับ ไอ้ทุกข์โทมนัสที่บุคคลนะที่อยู่ในคนนะ ทุกข์มันตกไปแล้วมันดับไปแล้ว ทุกทางกายทุกทางใจนี่ท่านดีเนี่ยเนี่ยท่าน อ่าท่านท่านเปรียบเทียบว่ากับดวงอาทิตย์มันตกอ่ะ ถ้าใครปฏิบัติ ตามสายที่ท่านว่าไปเนี่ยสายอริยมรรคเนี่ยนะ ทุกเศร้าโศกจะดับไปเลยนะ อยากจะสะ เพื่อ เพราะบรรลุอยากจะทำทำที่ควรรู้ ทำที่ถูกคืออริยมรรคแน่ อริยะ ไปข้าศึกอะยะอริยะอริข้าศึก ยะไปจากข้าศึก เราเรียกว่าอริยะอริยะ เรามักจะพูดกันเลย เป็นพระอริยะเจ้าใช้ ใช้ว่าคำว่าเจ้าหรือแต่ว่าตาม พระเจ้าเนี่ยเอาศัพท์ภาษามาใส่ว่าเจ้านี่สูงเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เป็นเจ้าเป็นใหญ่ตัวเลยตัวนี้ความจริงก็อริยะไปว่า ไปจากข้าศึกกันเองแต่พูดภาษาไทยเลยนะ ยะนี่ไปจากข้าศึกข้าศึกอะคือข้าศึกคือกิเลสกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของจิต นี่ กิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิต ที่เราร้องไห้เศร้าโศกเนี่ยเสียใจ ร่ำไรรำพันเนี่ย เวลาพูดว่าคนหนึ่งคนคนหนึ่งคนตายไปนะว่างั้นนะ ตายไปเราจะร้องไห้เราจะเสียใจเราจะเศร้าโศก ของคนที่ตายไปหรือเข้าของ เข้าของอะไรต่างๆที่เราเสียดายนะเราจะเสียใจร้องไห้นี่ตอนนี้มันเศร้าโศกเนี่ยร่ำไรรำพันพูดเพ้ออะไรต่ออะไรไปเลยเนี่ย เนี่ยไอ้นั่นมันดับไปอ่ะ มันดับไปมันหายไปเหมือนกับดวงอาทิตย์มันตกไปแล้วอ่ะ ไอ้ความเศร้าโศกมันดับ มันหาย มันสิ้นไปอ่ะ เพื่อเพื่อบรรลุ ธรรมที่เราไม่เคยพอได้ยินได้ฟังพอปฏิบัติ ไอ้ความโศกความร่ำไรมันหายไปแล้วก็หายไปจริงๆนะฮะ หายจริงๆดับไปได้จริงๆนะนี่นี่ธรรมของท่านคำสอนของท่าน ดับได้จริงๆเราหัดเปรียบเทียบง่ายๆสมมติว่า คน บางคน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 มนุษย์เราเนี่ยบอกอีกชาติหนึ่งสมมติว่าไง อีกชาติหนึ่ง เขาตาย ตายไป ตกเครื่องบินก็ดีเรือล่มก็ดีเลยลอยน้ำมา ตามทะเลว่างั้น เราเห็นนะอันนี้เนี่ยเราเห็นคนชาตินั้นชาตินี้ลอยน้ำมาเนี่ยก็ยังมากับหวาดเสียว ที่ร้องไห้เศร้าโศกคือมันประมาณเหมือนกับพ่อกับแม่พี่น้องของเรา ไม่เศร้าโศกไม่มี อ่า จะเสียวๆสะดุ้งนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายนี่ นี่เศร้าโศกนั่นนะ เพราะเรา มันคลายจากความยึดถือนั่นนะ คลาย ยังไม่แต่ไม่สิ้นมันคลายไปได้ เพราะเราไม่ยึดถือมันก็มันไม่ใช่ไม่ใช่พ่อใช่แม่ใช่พี่ใช่น้องอะไรของเราเนี่ย ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยปุ๊บเนี่ยคนที่เรารักเนี่ย มันจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจลำไปลำพันพูดร้องไห้ไปเลยนะ นี่เพราะเรามีความไปยึดถือเนี่ย คนที่ตายนะมันเป็นพ่อเป็นแม่ นี่เพราะว่ายังไม่ถือยึดถืออยู่ เพราะเราคลายจากความยึดถือนะ ความเศร้าโศกเสียใจเห็นก็สักว่าเห็นเฉยๆไปนี่ นี่แต่เราพูดอธิบายให้และลองเห็นที่ความยึดถือความปล่อยวางความคลายได้นี่ เพราะเรามีความรู้นะมีความเข้าใจ ความยึดถือความเข้าใจ ได้จากความที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย ฟังแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็ยกหลักมาให้เราเปรียบเทียบ ให้เราฟังให้เราเปรียบเทียบจิต ที่เราได้ยินได้ฟังเข้าใจความหมายมันจะปล่อยมันจะคลายมันจะแยกแยะ ที่ความรู้ที่เราได้เข้าฟังและเข้าใจแยกแยะเป็น เศร้าโศกเสียใจ ต่างๆมันจะคลายไปเลย ถึงแม้ว่าคนที่เราอยู่ใกล้ชิด จะเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นลูกเป็นอะไรก็แล้วแต่คนที่เรารัก ตะวันพัดพัดพระรักจริงๆขึ้นไปเนี่ย เราก็จะคลายได้ จะวางได้ เศร้าโศกเสียใจจะหายไปเอง นี่หายไปได้นี่นี่เรียกเราภาคปฏิบัติ ต้องปฏิบัติ ทำตามที่ท่านสั่ง สอนที่ท่านบอกไว้แล้วหายได้จริงๆอันเนี้ย ถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติ ไม่ได้สังเกตก็จะหาว่า ไอ้คนนั้นตาย มึงไม่ร้องไห้ มึงไม่เสียใจ มึงไม่เกลียดอีคนนั้นเกลียดอีคนนี้ หรือเกลียดผัวเกลียดเมียเกลียดลูกเกลียดพ่อเกลียดแม่ มึงไม่มึงไม่เสียใจมึงไม่ร้องไห้เนี่ยคนที่ไม่ปฏิบัตินะจะคิดอย่างนี้นะ จะเข้าใจอย่างนี้ นี่ มันคิดตรงกันข้ามกับที่จะอริยะที่ไปจากข้าศึกคือความโศกความเสียใจมันไปคนละทางเลยนะ ฮะไปคนละทางเลยนะคนละคนละที่คนละทางนะธรรมของ พระอริยเจ้า เรียกว่างั้นนะมันไปกับคน ก็ของปุถุชนชนที่ยังมีกิเลสหนา ปุถุก็แปลว่าหนา ปุถุชนชนที่มีกิเลสหนายังหนาอยู่ กับกับกับอริยชน ชนที่ไปจากไกลจากข้าศึกคือกิเลส มันต่างกันเยอะนะ นี่อารมณ์ที่เรามากระทบ ตาที่เราเห็นรูป หูที่ได้ฟังเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นที่รู้รสสัมผัสรู้ทางกายนี่มันจะแตกต่างกันเยอะทีนี้ นี่เราการรู้ความเข้าใจนี่การได้ยินได้ฟัง ผู้ที่ก็ผ่าน เหตุการณ์ต่างๆมา เอามาบรรยาย เอามาแยกแยะ ให้ผู้ได้สดับรับฟังเป็นการฝึกจิต จิตที่เราฝึกแล้วเข้าใจแล้วมันจะเป็นไปในรูปนี้ของมัน มันจะเป็นไปในการปล่อยวาง ไม่เศร้าโศก ไม่ค่อยเสียใจไม่รำไรรำพันไม่ร้องไห้ ฮือฮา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 เหมือนก่อนๆ นี่มันแตกต่างกันที่ที่มันซึมซาบ เข้าไปสู่ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนระบบใหม่เลยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบใหม่เลยนะ <laughs> คำสอนของท่านเนี่ย แต่คนไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไป ความเข้าใจเดิมๆเก่าๆเขาจะไปอย่างนั้นว่า เออมึงไม่รัก มึงเกลียดคนนั้นคนนี้เปล่าไม่ใช่ เขารู้ตามเป็นจริง มันปล่อยไปในตัวของมันเองมันวาง มันวางไปในตัวของมันเอง ที่วางได้เขามีความรู้ ความเข้าใจด้วย อันนี้อาตมาก็ ชี้แนะ ให้เราได้ฟังดีได้ฟังเป็นการอบรม บ่มนิสัยในทางที่ถูกต้อง เยือกเย็นแล้วเราหลีกไปพ้นนะ หลีกไปพ้นทุกคน หลีกไปพ้นแม้แต่ผู้พูดอยู่ที่ก็ แต่ผู้พูดก็พร้อม พร้อมอยู่ทุกทุกวินาทีว่างั้นเถอะ ทุกวินาทีเลยพร้อมแล้วเตรียมพร้อมหมดนี่โยมเนี่ยบางคนถึง จะอยู่ที่นี่ก็ได้ยินได้ฟังพอสมควรนะ เราพยายามชี้แจงที่ได้ถูกต้องพอสมควรแต่ว่า คนไหนฟังแล้วจะเอาไปปฏิบัติได้ลึกซึ้งก็แล้วแต่ภูมิฐานรากลึก ของคนคนนั้น จะดิ่งลึกไปแค่ไหนจะวางได้ขนาดไหนก็เลือกเฉพาะคนคนนั้น แต่เราพยายามพูดชี้แนะอย่างถูกต้องที่ลึกซึ้ง ให้เขาฟังให้เขาเข้าใจ เมื่อฟังเมื่อเข้าใจแล้ว พอถึงภาวะ ที่มันจะเป็นจริงเฉพาะตัวของเขา เขาที่เขาได้ยินได้ฟังเนี่ย จะเอาไปประพฤติปฏิบัติของเขาเองจะไปอยู่โรงพยาบาลก็ดี จะอยู่ที่บ้านก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ดี ความรู้ ที่ติดใจเขาไปเนี่ยเขาจะต้องเอาไปทำของเขา ทุกลมหายใจเข้าออกก็ว่าได้นี่ระลึก เฉพาะความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดไปจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่มืดที่ดึกดื่นอยู่ไหนก็แล้ว นึกถึงถึงตลอดเนี่ยทำติดต่อไปนี่จะติดตัวของเขาไปตลอด นี่ได้ยินได้ฟัง และปฏิบัติเฉพาะตัวของคนคนนั้นเอง นี่ แบ่ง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 ปันขันให้ไม่ไม่ได้ เป็นบัญเฉพาะบนเอกายโน เฉพาะคนคนนั้น ผู้จะเอกะเอกะเอกาหนึ่งเดียว เฉพาะคนคนเดียว เป็นที่ไปของบุคคลผู้เดียว เป็นที่ไปในที่แห่งเดียว พระเจ้าเนี่ยตัดไปชัดเจนมากเลยนะ ชัดเจนมาก การได้ยินฟังอบรมด้านจิตใจมาช่วยได้เยอะมากทีเดียวเนี่ย นี่ใครได้ยินได้ฟังฟังแล้วเข้าใจเนี่ยโอ้ช่วย เบาตัวเบาเบาใจเบาเบาเบา วัตถุเครื่องใช้ไม้สอยก็เบาเลี้ยงก็ง่ายกินก็ง่ายอยู่ก็ง่ายไม่ง่ายสะดวกสะดวกสบายหมดฮะพวกนี้ สบายสบายใจอันนี้ก็พูดให้ฟังก็ต่อไปนี้ก็ญาติโยมก็สงบได้จิตใจ การการบรรยายชี้แนะเพียงเท่านี้ก่อน